พี่น้องคำลาสิพามาเบิ่งน้ำเด้อบัดนี้คลิปนี้นะ มาเบิ่งน้ำเนาะ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งเดียวคำลาสิซอกวิธีข้ามไปฟากนั้นได้บ่ คำลาสิลงหันเนาะเราสิข้ามไปหันเบิ่งสิได้บ่พี่น้องเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งว่าคำลาสิข้ามไปได้บ่ ตอนนี้คำลาอยู่ฟากนี้เนาะ เบิ่งคำลาสิไปทางใด คำลาจะข้ามไปทางฟากนั้นพี่น้องเบิ่งคำลาสิไปได้บ่ นี่ก็จะเป็นอ่า หัวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว น้ำขั้นเด้อพี่น้องอันนี้เด้อ โอ้อันนั้นจากแม่นมายังเนาะอันเป็นอันน่ะเป็นมัดเป็นมัดอยู่หั่นน่ะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอาเฮ็ดหยัง <laughs> พี่น้อง อ่ะพี่น้องคำลาเลาะมายานนี้แล้วคำลาสิสิข้ามออกจากแดนหัวนี่ไปอ่ะนะเพื่อข้ามไปฟากนั้นเนาะสิพาพี่น้องไปเลาะดอนทรายฟากนั้นพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้องคำลามาทางนี้ละ เพื่อมามาให้พี่น้องเบิ่งดอกไม้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าดอกไม้ธรรมศาสตร์เนาะ เด้พี่น้องก็มีความงามในตัวของเราเอง อ่าเด้อันนี้ก็จะเป็นแกนมันได้เราสามารถเอาไป หว่านได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยงามเด้นั่นแหละเพิ่นว่าเนาะ ธรรมชาติก็มีคุณค่าในตัวของเขาเจ้าเอง แม้ว่าจะเกิด เป็นเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นเศษหญ้าหยังก็อย่าเนาะก็มีคุณประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าในตัวของ ของมันเองหั้นแหละเนาะพี่น้องไปคำลาสิพาพี่น้องข้ามไปเบื้องนั้นบัดนี้นะ สิได้บ่พี่น้อง ข้ามไปทางได้ดีล่ะพี่น้อง เด้อจุดหมายปลายทางที่คำลาจะไป <laughs> บ่ฮู้ว่าสิสิไปได้บ่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน คลิปนี้แม่นคำลาพาพี่น้องเลาะอ่าเลาะข้ามน้ำ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องข้ามน้ำบ่ฮู้ว่าสิข้ามได้บ่พี่น้องเอ้ย เออ แต่ว่ายากบ่ยากอันนี้คือสิเปียกแน่นอนล่ะพี่น้อง อ่า เด้อันนี้เป็นอ่า เป็นหัวกั้นน้ำของเขาเจ้าน่ะเนาะ ป้าโธ่ได้บ่นี่ไปไปไป ไปพี่น้องโอ้ โอ้คือสิเลิกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิเลิกอยู่แต่ว่าเปียกแน่นอน เบิ่งดูพี่น้องจากแม่น้ำน้อยๆเนาะที่ว่า บาดฝนลงมาแล้วป๊าดโถจักว่าเอามาแต่ใส่ความอ่าน้ำลายนะโอ้พี่น้องก็เลิกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่มันก็จะเป็นเออเป็นใต้น้ำเนาะที่คำลาจะข้าม <laughs> คำลาจะไปลงนี้เอาพี่น้องมีป่าเด้อมีป่าเขาจะเอามาซ่อนเอานะพี่น้องว้าวคำลาสิบ่ว่าหยังหลายให้พี่น้องฟังสายน้ำฟังเสียงน้ำเออเรียบร้อยพี่น้องในที่สุดก็มามาได้นะพี่น้องเนาะโอ้คำลายคำลายเหยียบป่านี่นี่พี่น้องเน่พี่น้องมาฮอดแท้ๆมาฮอดแท้ๆเห็นบ่ว้าวเด้ในที่สุดคำลาก็มาฮอดเบื้องนี้จนได้เนาะเอ้ยโยว้าเถอะพี่น้องจักว่าอ่าเขาเจ้าเพิ่นเอาหินนี่มาแต่ไสหัวพี่น้องป้าบ่กำงามอ้าวอันนี้คือว่างามแท้พี่น้องเนาะอ้าวเบิ่งไปเบิ่งมาคือรูปเมืองพี่น้องสิบ่ได้เอาเมือบ้านว่าแนวนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะคำลาก็มาทางเบื้องนี้แล้วได้พี่น้องเอ้ยเด่นๆก็จะจะเป็นแม่น้ำที่ว่าท่วมนาหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะพอมาฮอดเบื้องนี้แล้วก็น้ำก็จะเป็นซ่องทรายประมาณโอ้อันนี้มีป่าเด้นี่นี่พี่น้องเอ๊ะคำลาก็มาอยู่ฟากนี้พี่แล้วอันนั้นก็จะเป็นฟากนาเขาเจ้าให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติบ้านนาแท้ๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะธรรมชาติบ้านนาความสวยงามโอ้ยงามแท้เด้อ คำลาข้ามมาเบื้องนี้เรียบร้อย คันถ้าคำลาบุขึ้นเมื่อเนื้อหันก็จะเป็นหน้าทุ่งไม้เราได้พี่น้องเบิ่งว่าคำลาสิไปได้บ่ แต่ว่าก่อนอื่นนี่คำลาสิไต่ขึ้นอันนี้ก็เพื่อให้ อันนี้ความจริงเขาจะกะกออยู่ฟากนั้นพอได้พี่น้อง อันนี้ก็จะกออยู่เบื้องนั้น แต่ว่าแห้งน้ำเพิ่นหันดึงมาเนาะพี่น้องเนาะ ดึงมาแล้วก็เลยว่ามาไล่มาอยู่ทางกลางพี่เลย ทางกลางห้วยพี่นะพี่น้อง เด้ คำลาก็ย่างขึ้นนี่ อืมเด้ ถ้าคำลาอันย่าง พาอันป่านี่ขึ้นเมื่อแล้วก็แม่นหน้าทุ่ง ทุ่งเนื้อหันเราได้พี่น้อง เพราะว่าอยู่ทุ่งเนื้อเพิ่นก็ เพิ่นก็ปรับเรียบร้อย เพิ่นก็ใช้รถแมคโครนี่แหละไปปรับหั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นสายน้ำ ที่เพิ่นใช้ทำการ ผลิตนี่แหละพี่น้องก็คือจะเป็นการทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ปลูกฝังเนาะก็ล้วนแล้วใช้แต่ อ่าน้ำสายนี้แหละ ที่ว่า เป็นอ่าเป็นสายน้ำแห่ง แห่ง ธุรกิจหรือว่ากิจกรรมของครอบครัวหรือว่าเป็นสายน้ำแห่งการผลิตของอ่าประชาชนเขตนี้ก็แปลว่าแม่นได้พี่น้อง อันนี้จะแม่นน้ำคันพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็เว้าอีกตืมเนาะ นี่เด้พี่น้อง คันหัวเบื้องนั้นหั้นละแม่น แม่นหัวที่เพิ่นเฮ็ดอันน่ะ กันน้ำเด้อพี่น้องเด้คำลาก็มาฮอดเบื้องนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้แท้นะพี่น้องเนาะ แบบนี้แหละเพิ่นว่าความพยายามอยู่บ่อนใด ความสำเร็จก็อยู่บ่อนนั้นสินะพี่น้องเด้ คำลาถ่ายขึ้นไปก็สิได้เห็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ว้าคำลาไลอยู่นี่ก็ดีเด้พี่น้องเอ้ย อืม อืมงามแท้ บ่ฮู้ว่าทางนั้นได้ <coughs> ได้มีได้เห็นแบบนี้บ่เนาะพี่น้อง <laughs> ไปบัดนี้สิพาข้ามไปเบื้องนั้นได้เนาะพี่น้องเอ้ย พาข้ามไปเบื้องนั้นได้บัดนี้นะ ขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม มื้อนี้คำลาก็พาพี่น้องมา มาเลาะห้วยเลาะห้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งเขาเจ้าอะนะ <laughs> คือแมวตัวนี้ เบิ่งเขาเจ้าปรับเด้เห็นบ่พี่น้องว้าวงามแท้งามว่าพี่น้อง อันนี้แหละเพิ่นว่านะชนบทสดชื่นเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คำลาเด้เพื่อคำลาจะได้ถ่ายคลิปงามๆมาฟังมาตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้าว